สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟาร์มจะมานำเสนอวิธีการเขียนคิ้วพลาดๆที่หลายๆคนทำกันนะคะ คือเคยมีความรู้สึกไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆ พบเจอผู้คน หรือว่าคุยกับใครสักคนเราจะมองคิ้วเขาอยู่ตลอดเลยเฮ้ยทำไมเขียนคิ้วแบบนี้อ่ะ เฮ้ยทำไมคิ้วเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือวันนี้ฟาร์มก็จะมารวบรวมสถานการณ์คิ้วพลาดๆที่มันอาจเกิดขึ้นกับเราได้และแน่นอนว่าหลายๆคนมันเคยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ เริ่มเลยที่คาดผมค่ะ เก็บหน้าม้า ว้า พลังเหม็นสถานโลกัน อ่า นี่คือคิ้วนะคะ คิ้วล้นๆเลย แล้วก็เห็นไหมคะว่าคิ้วตรงนี้ข้างนี้เขาจะหายไป อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น ตัวเขียนคิ้วแบบเจลนะคะ แล้วก็ พู่กัน แล้วก็ อันนี้ค่ะ ดินสอเขียนคิ้วทั่วไปเลยที่ใช้กัน ทีนี้มาดูกันค่ะว่าอะไรที่ผิดพลาดที่เราทำกับคิ้วของเราไปบ้าง มาเริ่มต้นกันด้วยความพลาดข้อแรกนะคะ นั่นก็คือคิ้วที่ไม่คิ้วเอาซะเลย นั่นก็คือคิ้วธรรมชาติของเรา คนส่วนมากเนี่ยเอาละร้อยละหกสิบก็ได้ ผู้หญิงหลายคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องความสวยความงามเลย แล้วก็ไม่ได้กันคิ้วค่ะ แต่พอจะไปงานไหนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะออกนอกบ้านก็แบบอยากเขียนคิ้วไง แต่ว่าไม่ยอมกันคิ้ว การไม่กันคิ้วนี่แหละค่ะ คือข้อผิดพลาดของเรื่องคิ้วที่คุณถัดจะทำได้ส่วนหนึ่งเลย เพราะอะไร เพราะว่าเวลาคุณไม่กันคิ้ว เวลาคุณเขียนคิ้วเนี่ย คุณก็จะเขียนตามเส้นที่มันเกิดขึ้นที่มันแบบที่เราเห็นในทุกๆวัน ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าหากว่าซูมดูใกล้ๆอย่างเงี้ย เห็นไหม อาจจะไม่เห็น อะ ข้างนี้แล้วกัน อันเนี้ย อย่างข้างเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างข้างนี้ของฟาร์มอะ คือ คือว่าเขาถ้าดูดูตามขนคิ้วปกติอะ อุ๊ย มันจะลงไปข้างล่างอะค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าฟาร์มเขียนคิ้ว ตามแนวคิ้วของฟาร์มจริงๆอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวฟาร์มจะเขียนข้างขวาให้ดูแล้วกัน เพราะว่าข้างนี้มันกันจนชัดแล้วอะ ก็จะเป็นอย่างนี้ คือคิ้วถามว่าตอนนี้แย่ไหม ก็ไม่แย่มาก แต่คือมันไม่ได้สวยไง เพราะว่าเราสามารถทำให้มันสวยได้กว่านี้ แล้วคือที่แบบ skill เยอะกว่านั้นก็คืออะไร คือแบบเขียนลากยาวมาถึงหางคิ้วตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย ลากมาถึงนี่เลยแล้วคือแบบ คือ คือแบบว่า จะถึงขอบหูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือคิ้วที่พลาดนะคะ ถ้าใครยังไม่กันคิ้วไปกันคิ้วมานะคะ จะช่วยให้เรื่องการเขียนคิ้วง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ ตามมาติดๆนะคะ คิ้วที่สองนั่นก็คือคิ้วอาม่าค่ะ ถ้าให้จินตนาการว่าคิ้วอาม่าคืออะไร คิ้วอาม่าในคำนิยามของมันก็คือ คิ้วที่แบบบางมากๆ บางจนแบบเหมือนเป็นเส้นๆตรงๆ เอามาแปะตรงหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเขียนให้ดูค่ะว่ามันเขียนยังไงนะคะ คิ้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เคยเห็นใช่ไหมคะ เชื่อว่าเคยเห็น ถ้าไม่เคยเห็นไปดูอาม่าแถวตลาดก็ได้ค่ะ เดินไปเดี๋ยวเจอค่ะ ก็บางคนก็จะแบบมีคิ้วเขียวๆเข้ามาด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าสีตั้งแต่หัวจะโหลดหางแทบจะเท่ากัน หรือที่หนักกว่านั้นก็คือที่คนคิ้วเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาไปซื้อตัวบล็อกเขียนคิ้วอะค่ะ มาทาบ พอทาบแล้วก็ถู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 หัวจะโหลดหางเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันได้คิ้วที่แบบไม่มีมิติอะค่ะ แล้วแบบมันก็จะทำให้หน้าเราดูอายุขึ้นเยอะมากๆเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคิ้วอาม่าไม่ควรทำนะคะ เนื่องจากว่าเขียนคิ้วหลายแบบก็ทาถูทาถูทาถูคิ้วก็เริ่มแดงแล้วนะคะ โอเค เรามาต่อเลย คิ้วต่อไป คิ้วเกาหลี ตึง ถามว่าคิ้วเกาหลีผิดยังไง มันผิดตรงที่ว่าเราเอามาตีความกันผิดๆค่ะว่าคิ้วเกาหลีคือคิ้วที่ตรงใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าพอเรามาตีความมันจะมีเส้นบางๆที่กั้นระหว่างคิ้วเกาหลีกับคิ้วปิงนะคะ ซึ่งคนที่เขียนพลาดนั้นคือคุณเขียนคิ้วปลิงอยู่ค่ะ อืม เรามาดูกันว่าเขียนคิ้วปลิงคืออะไร คิ้วปิง สมมุติเรามาเริ่มจากความเป็นเกาหลีกันก่อนนะ เราจะบอกว่าคิ้วตรงใช่ไหมคะ อ่ะ ตอนนี้คิ้วความเฉียงขึ้นอยู่ แล้วก็แบบคิ้วตรง คิ้วตรง จากเกาหลีค่ะ จะโกอินเตอร์ละ คิ้วตรง ปึ๊บ อ่า นี่ใช่ไหม ได้อย่างนี้แล้วนะ อ่าหนาหน่อยค่ะ แบบนางเอกเกาหลี นี่ จริงๆ รูปที่แบบโอเค มันก็จะแบบประมาณอย่างนี้ไง แต่คนทั่วไปจะไม่ค่อยหยุดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะฝนมันเข้าไปเดี๋ยวความเปลี่ยนเป็น ขอเปลี่ยนเป็นพู่กันนะคะ เพราะว่า อุ๊ย เขียนบ่อยๆ คิ้วเริ่มแดงมันมีความเสียดสี เพราะอีกอย่างความก็ถนัดเขียนพู่กันมากกว่าด้วย อ่า คือนอกจากที่ว่าจะเขียนหนาใหญ่ แล้วคือยังไม่มีการไล่เฉดสีด้วย นี่คือข้อผิดพลาดของระหว่างคิ้วเกาหลีกับคิ้วปลิงค่ะ เห็นไหมคะ พอ อ๋อ แล้วอีกอย่างคือ คนที่เขียนคิ้วไม่เป็นนะคะ เขาจะไม่เลือกสีคิ้วที่มันเข้ากับสีผม มันก็เลย เห็นไหมคะว่าผมฟาร์มเนี่ยจะเป็นสีออก ทองทองแดงๆ แต่สีที่ใช้วันนี้ก็ จะค่อนข้างเข้มนะคะ เห็นไหมคะ คือ คือ คือความเกาคืออะไร มันคือแบบ ถ้ามองไกลๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มองไกลๆ เห็นอะไรไหมคะว่า มันเหมือนแบบว่า เหมือนเอาอะไรมาแปะหน้าเนี่ย อ่ะ เพื่อความปราณีให้ชีวิตหน่อย อ่ะ บางคนก็สไลด์ หัว อ่ะ ไล่ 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 ไล่สี แต่ อ่ะ ประมาณเนี้ย แต่คือเขาจะไหมคะว่ามันก็ยังใหญ่อยู่ดีอะใช่ไหม เพราะแบบสีเดียวกันแล้วคือสีเข้มเนี่ย เห็นไหมคะ มันเหมือนเอาอะไรมาแปะหัวจริงๆอะ เพราะฉะนั้นคิ้วปลิงแบบนี้ไม่ใช่คิ้วเกาหลีนะคะ อย่าสับสน เอาละค่ะท่านผู้ชมเรามาถึง คิ้วต่อไปแล้วนะคะ คิ้วต่อไปทรงต่อไปที่เป็นอะไรที่พลาดอีกนั่นคือ คิ้วนางพญาค่ะ ไม่ใช่นางพญาอย่างเดียวนะคะ นางพญาเหินฟ้าเลยค่ะ มันเหินฟ้ายังไง นั่นเป็นเพราะว่า เคย เคยดูหนังจีนไหมคะ มันจะแบบ นางเอกจะเขียนคิ้วนางเอกพระเอกหรือทั้งหลายเนี่ยค่ะจะเขียนคิ้วฟึบ แต่คือผู้หญิงเราไม่จบแค่นั้นเนี่ยค่ะ ไม่จบแค่แบบคิ้วขึ้นไปนิดเดียวแต่แบบ เหินอะเหินมากอะเหินจนแบบ เอ้ย ไปเล่นงิ้วเหรอ ปึ้ง <laughs> อะไรอย่าง เข้าใจไหมว่ามันไม่สวยอะคือ คือพุ่งไปไหน เพราะฉะนั้นการที่เราอยากเป็นแบบอย่างคุณฟ้านปิงปิงเลยอย่างเงี้ยแต่แบบว่า <laughs> เราจะได้ปิงเหินฟ้าแทนนะเห็นไหมคะว่ามันพุ่งขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีมิติเอาซะเลยแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ไม่เอานะคะ คิ้วแบบนี้ คิ้วแบบนี้พลาดค่ะ อันดับคิ้วต่อไปนะคะ นั่นก็คือคิ้วสามเหลี่ยม หรืออีกครึ่งอีกชื่อหนึ่งคือคิ้วภูเขา หรืออีกชื่อหนึ่งคือ หลังคาบ้านค่ะ ใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่แบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือ คิ้วเราอ่ะ มันต้องโก่ง ใช่ มันต้องโก่ง มันต้องโค้งเข้าใจแต่แบบว่า ไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่โค้งที่มันเท่ากันสิ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติคิ้วมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม เราเห็นแล้วอ้าจุดหักของคิ้วพอดี อืม จ้า หักของคิ้วพอดี มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็จะมองเห็นจุดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็หักมันลงมาเลยค่ะ คือเข้าใจไหมว่าปกติแล้วอะ เวลาจุดหักของคิ้วอะนี่ไงคะ มันจะอยู่ตรงจุดเนี้ย ปลายจมูก วาดมาตาดำ แล้วก็ตรงเนี้ยคือจุดตัดใช่ไหม ที่คิ้วมันจะต้องหักลง แต่อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มุมคิ้วของฟาร์มอะ หรือคนทั่วไปก็ตาม บางคนจะเข้าใจว่า มันจะต้องหักเลย เพราะฉะนั้นมันหักก่อนถึงเวลากำหนดของมัน มันก็เลยจะ เหมือนแบบ คุณปอยฝ้ายอะปอยฝ้ายเสียงอีสานที่แบบเขาชอบแบบเขียนคิ้ว แล้วแบบเวลาเป็นตัวตลกอะนะคะ แล้วคือถ้าเขียนสองข้างมันก็จะยิ่งแบบเป็นมุมเป็นมุมนี่คือ คือบ้านบ้านที่มีสองหลังคา มีหน้าต่าง มีปล่องไฟอะไรอย่างนี้หรอ เพราะฉะนั้นคิ้วนี้ก็ไม่เอานะคะ เป็นคิ้วที่พลาดอีกเหมือนกันค่ะ คิ้วต่อไปนะคะ คือเขาจะเรียกกันว่าคิ้วกุดค่ะ คิ้วกุดเนี่ย ต้นกำเนิดมันมาจากการที่เราจะคิดว่า เอ้ย คิ้วไม่ยาวมาก มันคือคิ้วที่ทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์นะ นะ นี่นะคะ ทีนี้มันแต่คือจริงๆแล้วมันคือความเข้าใจผิดไง มันก็เลยกลายเป็นคิ้วที่มันกุดเกิน อ่า มันก็คือหายนะของใบหน้าของเรานั่นเอง เรามาดูกันนะคะ พอเป็นคิ้วที่มันกุดสั้นเกินไป มันก็จะไม่ได้มิติเห็นไหม มองแล้วจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปสักอย่างอะขาดอะไรไปสักอย่างอะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่ามันไปไม่ถึงฝั่งฝันเลยอะเออ เนี่ยค่ะ คือถ้าเติมหนวดอีกนิดนึงก็จะคล้ายๆกับคุณชาลีไปแล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นคิ้วแบบนี้สั้นเกินไปค่ะ แอะไม่เอานะคะ เอาละค่ะ เราเดินทางมาถึงการคิ้วสุดท้ายแล้วนะคะ จริงๆมันก็มีคิ้วอีกหลายอย่างนั่นแหละค่ะที่เราพลาดได้นะคะ นั่นก็คือ คิ้ว คิ้วอะไรดีอะ คิ้ว คิ้วยาวแล้วกันนะคะ เรียกง่ายๆเลยนึกชื่อไม่ออกแล้ว <laughs> คิ้วยาวคือ คือคิ้วยาวอะยาวแบบยาวสมชื่อเลย คิ้วเริ่มเปื้อนล้างไม่สะอาดอะแบบว่าเขียนแล้วเรารู้สึกว่า เมื่อกี้มันเรารู้สึกมันว่าขาดอะไรไปในชีวิตใช่ไหม แต่ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าชีวิตได้เติมเต็มเติมเต็มแต่แบบว่าเออมากเกินไปแล้วนะ นี่ค่ะ คือสมมติอันนี้คือคิ้วทั่วไปเนาะ ไม่ถึงกับสวยมากเลยเออมันก็โอเคแต่แบบ มันไม่สะใจไงรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังขาดอะไรไป เราจะต้องเติม เติมไปอีก ปึ๊บ คือแบบ เชื่อว่าหลายๆคนจะเคยเห็นนะอารมณ์แบบว่าเฮ้ยคิ้วจะถึงไรผมอยู่แล้วอะ ยาวไปไหนอะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้เห็นนะคะยาวมากแต่คือจริงๆหน้ามันใหญ่ไง นี่มองข้างหน้ามันจะโอเคนะแต่หันข้างดูสิวึบเพราะฉะนั้นบางครั้งปล่อยให้ชีวิตมันขาดบ้างก็ได้นะไม่ต้องเติมเต็มกันขนาดนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นทรงคิ้วหลายๆแบบที่มันพังแล้วก็มันพลาดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เคยเขียนคิ้วตามสิ่งที่ฟาร์มได้กล่าวไปไว้นะคะ เรามาเปลี่ยนกันดีกว่าค่ะ ยังไงก็วันนี้ฟาร์มไม่ได้นำเสนอวิธีการเขียนคิ้วที่ควรจะเป็นในแบบที่มันถูกที่มันเหมาะกับใบหน้าก็ ก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งที่บอกไปวันนี้ใครที่เคยเขียนแบบนี้ เปลี่ยนกันเถอะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ยาวนานมาก